ทำไมโอพูดในเกมไม่ได้วะ
ฮัลโหล
เนี่ยโอมพูดได้แล้วเนี่ยโอม
ไอแบดหยุด
เป็นไรเป็นไรเกิดอะไรขึ้นพูดมาก่อน
เสียงมึงช็อตไมค์มึงช็อต
โอ้โหไม่มึงเชี่ยมาก
ไม่แบบเน่าๆเหรอพี่
เออ
โอเคโอเคแป๊บนึง
อยู่ในป่าอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไปก่อน
เชี่ยเจอคนเล่นเกมในป่าอีกแล้ว
ดีขึ้นไหม
ไม่ดี
ไม่ดีขึ้นเลย ไม่ดีขึ้นเลย
เศร้าใจ
แย่ละ
เอาละมึง เอาละมึง นั่นไงโอ้โห โอ้โห โอ้โหแช่ โอ้โหมาแต่หัววันเลยนะมา ชัดเลย อุ้ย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  เชี่ยเปลืองกระสุนไปปั่นก่อน เชี่ยมาแต่หัววันเลย โอ้ยคัน อยู่ข้างหน้าเราเห็นแล้วเฮ้ย เนียนปะวะ เฮ้ยจุกไอ้จุก เอ้าเฮ้ย อุ้ยตัวหลอกนี่ว่ะเฮียโดนตัวหลอกเฮียโดนหลอก เฮ้ยเร็วๆเพื่อนปั่นอีกอันเดียวก็จบแล้วเอาเร็ว
ไม่กูอยู่กับทุกคน
กูขอสแกนแมน
อ้าวไม่ทันแล้ว ให้ผมสแกนใคร
คนนี้เลยก็ได้คนนี้
ไม่ไว้ใจใครฮัลโหล
คนนี้คนนี้คนนี้
เสื้อดำไหม
อยู่นิ่งๆดิ
อย่าดิ ถ้าหนีกูยิงเราก็สแกน
เฮ้ยยังไม่นั่นเลย
สแกน
เฮ้ยเป็นผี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  bye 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 เฮียติดเลทเนี่ย
ต้องยิงไว้ก่อนเดี๋ยวมันดิ้นเดี๋ยวมันดิ้น
ขอโทษครับยิงหัว
ตัดฟิวไหมตัดฟิวผีจะได้กินเลือดไม่ทัน
ไม่อย่าเพิ่งกูจะลูกซอง
อ๋อโอเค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 
อุ้ยลูกซองโอ้ยลูกซองมีคนเก็บไปแล้ว
ดูศพไปช่างดิ แม่งเน่าๆเลยเนี่ย
เน่าอะไรแล้ว
อันนี้คืออะไรวะแบบ
เนี่ยเหมือนเดิมครับโอ้โห double ผี โอ้โหหายไป โอ้ยแม่งแดกผม เฮ้ยสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย
โอ้
เฮ้ยนีน่าตายแล้ว
อ้าว นี่หน้าเขาตายตอนไหนอ่ะผมไม่รู้อ่ะ
แสดงว่าแก่เป็นนะครับแก่เป็น
เออแก่เป็นเนียน
เออผมไม่ได้เป็นจริงๆครับผมพูดเลย อาชีพผม
นะเอาวะ ปวดเลยปะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
ขอข้อมูลหน่อยขอข้อมูลหน่อยขอข้อมูลหน่อยเร็ว10 วิ <laughs> ไม่ขอข้อมูลหน่อย ไม่ให้ข้อมูลกู เออมันกินเลือดเลย มันไม่มีข้อมูลอย่าบอกนะว่านายอ่ะ <laughs> โอ้ย ไอ้เหี้ยโดนหลอกไอ้เหี้ยโดนหลอกคำสองโอ้ยเหี้ยไม่โคตรเหลี่ยมเลย ไอ้เหี้ยไอ้แก่แม่งก็ไม่อะไรวะ ไอ้แก่แม่งก็ไม่พูดเหี้ยอะไรเลยเงียบ เฮ้ยหรือมันไม่ไว้ใจผม มันเป็นคน ไอ้แก่เป็นจริงด้วยเอ้ยถูกไอ้แก่กับไอ้ฉางเป็นเลยมึงแทง มึงเทเข็มแดงกูทำไมเนี้ยไอ้อันนานับกิฟเดี๋ยวเจอเกมหน้าเดี๋ยวเจอ กูเป็นไอ้สัตว์คุย เฮ้ยเมย์แล้วหวัดดีหวัดดีคุณเมย์หวัดดีครับ
เอ้ยพ่อหนุ่มลายสัก เอ้ยลายสักรอยสัก
สวัสดีค่ะ
ไม่เลอะตัว
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ร้อยหรอก
ฮัลโหลได้ยินแล้ว
โหล
ฮัลโหล
อย่าอยู่ใกล้ฉางนะฉางมันตัวอันตราย
อีเป็นแบบ
ฉางเป็นเหรอ
ดูดิหนีคนเลย
กูได้
พยายามเก็บแฟลชนะอย่าลืม
โอเค โอเคโอเค อะไรนะ
คือสแกนเหรอ
พูดอะไรกันเนี่ย
มันเอาไว้ติดเครื่องติดตามไง
ป่า
อ๋อเครื่องติดตาม ไม่อยากได้เลยติดตามนี่นาได้ปะ
ถ้าติดถูกคนมันก็รู้ว่าใครเป็นผี
ไม่มีอันเดียวไม่ใช่เหรออ๋อติดผมโอเคติดผมได้ไม่เป็นไรผม ไม่อะไรละ
โดนติดแท็กอย่าเพิ่งแปลงร่างนะ
แต่ก็คือ
ติดตอนนี้มัน
แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าอยู่ไหน
ตอนนี้เราแปลงร่างไม่ได้แล้วนะตอนนี้เราแปลงร่างไม่ได้แล้วเราโดนแท็กแล้ว
ติดตายไม่รอติดใกล้เวลาจะหมด มันอยู่ได้แค่50-60
อะไร
วิเองนะเรดาร์เนี่ยไอ
อ้าว
ตามผมก็ได้เดินตามมาเลยเดี๋ยวผมปั่นไฟ
รีบปั่นอยู่ได้
เราไม่บอกอ่ะไม่บอกอ่ะ โอ้เปลือง
ก็บอกตั้งแต่
ฟาร์มของก่อน
ออกช้า
เกมที่แล้ว
ฟาร์มของก่อน
ไปหน่อย
เฮ้ยน่าจะได้อยู่เหลือ
แล้ว
บอก
กี่วิอะ
เกมก็
เร็วโพด
ออกไปรอบหนึ่ง
มันโบ้ยเราว่าเราเก็บชุบป่ะ
อีไง
ไม่นานเราไว้ใจนะได้ใช่ปะ
พี่ เนียนไปก่อน
โอเค ตามมาครับตามมาไปปั่นกันเก็บของกัน
แท็กเหลือเท่าไหร่อะ
อะไรนะ
แท็กเหลือเท่าไหร่
อยากได้แฟด
เหลือ20วิ
เอาไว้ป้องกันตัว
ไม่อยากไปกับใครเลยอะตอน
เอ้ยได้อยู่
นี่ไงจะได้อยู่ด้วยกันจะได้รู้ว่าผมไม่ได้เป็น
แฟดเอาไว้ป้องกันตัว
บริสุทธิ์ เอาเลยอยู่กับผมนี่แหละ
ไปปั่นข้างนี้ก่อนปั่นข้าง
ไว้ใจได้ใช่ปะ
ไว้ใจได้ก็อยู่กับผม
นี้ปั่น
แค่หรอ
ได้แหละ ช่วยกันยิงผี
โอเค
อยู่กับลุงได้ปะเนี่ยลุงฮัลโหลลุง
ฮัลโหล
ลุงลุงลุง
ลุงเงียบเงียบแปลกๆลุงเป็นปะเนี่ยลุง
ลุงลุงจะฆ่าใช่ไหม
พูดหน่อยพูดหน่อยเร็วแก้ตัวเร็ว
พี่ไม่
ใช่ เราจะฆ่าเธอ <laughs> เราจะฆ่าเธอ
อะไรวะ
<laughs> หยอกเล่น
อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
<laughs> เอาฉางก่อน
ช้างเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเจอใครก่อน
ใช่ฉางมันตัวอันตรายอย่ารอด
โอเคโอเคเออฉางมันรู้มากต้องโดนเก็บ
เจอฉางละ
เอาเลยเอาเลยแดกเลย โอเคยังเรียบร้อยยัง สวย โอ้โห
เรียบร้อย
โอเคไปออก
แล้วเขาก็แปลงร่างมา
ได้เครื่องสแกนยัง
อะไรนะ
เออเมื่อกี้กำลัง
เดี๋ยวเหยียบเครื่องสแกนให้
จะถามเลยว่าแบบเออ
เฮ้ย
สแกนไม่นาได้ปะ
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงไปเดี๋ยวไปหยิบก่อนแป๊บนึง
สแกนเอ้ยเราขอสแกนได้ไหม
มาเร็ว
แป๊บนึงวิ่งอยู่
เราไป
ขอสแกนไม่นาดิ
วิ่งอยู่ เคสแกนผมได้เลย
ๆเร็ว
เออวิ่งอยู่เดี๋ยว
ลุงเหยียบให้หน่อย
เร็ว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 
ไอ้เหี้ยได้แล้ว
มินา
<laughs> มา
แย่งอะเราอะ
เอาก็อะไรอ่ะ
สแกนอเล็กอเล็กอเล็กบอกอเล็กเป็นอเล็กเป็น
เอออเล็กเหรอโอเคไหนดูดิ แป๊บนึงมาดูมาเร็วมารอดูเร็วทุกคน เฮ้ยไอ้เหี้ยแดงเลยเป็นอเล็กอเล็กยิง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 วนวนเร็ววนมันวนมัน
มินาเป็นมินาเป็นเชื่อเรา
เฮ้ยเมื่อกี้มันจะฆ่าผมแน่เร็ว
โหมดยัง
ใช่หรอทำไมเราดูโลกๆนะ
ก็เนี่ยผมสแกนอยู่เนี่ย เออดีจบชนะแล้ว
โอเค
เหลือผีอีกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่เหลือผีตัวเดียว ระวังด้วยนะ
ทำไมสองคนนี้ดูแปลกๆจัง
ช่วยกันดีเดี๋ยวแพ้ไง อะไรวะ
ค่ะแล้วยืนมองศพด้วยเหรอ
<laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบดิ
ลุง
เฮ้ยฮัลโหลมีอะไรจะสารภาพไหมมีอะไรจะพูดไหมฮัลโหลมีอะไรจะพูดเปล่ามีอะไรจะพูดเปล่าฮัลโหล
<laughs> ใจร้ายว่ะ
<laughs>
แต่บอกว่าไว้ใจได้โอ้โห
มีอะไรจะพูดสั่งเสียเปล่า
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ขอเล่นหน่อยไม่ได้หรอ
ฉางแค้นอะไรอ่ะ
เล่นอะไรอ่ะไม่มีอะไรเล่นแล้ว
ม
ฉางโคตรแค้นอ่ะ
ี
เฮ้ยจะหนีไปไหนคุยกันก่อนจี คุยกันก่อนมีอะไรจะสารภาพบาปไหม
ไม่อยากคุย ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เออไอเราก็อุตส่าห์เชื่อใจ
อ้าว หายไปไหนวะมันออกเหรอ
เปล่า
<laughs> มันวาไปที่อื่น
อะไรเหรอ
หายไปไหนอะแอบเหรอ เฮ้ยไปไหนมาคุยกันก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน เร็วเร็วเร็วถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอ้ย ค่ะเฮ้อะ
<laughs>
ทรมานเนาะ
ทรมาน
ขอโทษนะคะ
จากคุณน้อยไปแล้วรู้จักคุณน้อยเกินไปแล้ว มันต้องแบบนี้สิครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
<laughs>